คะ รสชาติของรสชาติผลหว้าเป็นยังไงคะ
เปรี้ยว
<laughs> อีกชิ้นนิดหนึ่งมันจะหวาน บางต้นมันจะเป็นเม็ดใหญ่มากเลยนะบางต้นเนี่ยมันจะใหญ่มาก
ขอทำได้ไหม
อืมโอ้โหลำต้นอยู่ติดน้ำด้วยเนี่ย ทำให้สมบูรณ์มากเลย
พ่อพ่อวันนี้ทำได้ละ
เอาหมุนหมุนหมุน
หมุนหน่อยลงมา ดึงลงมา
เออโหประสบความสำเร็จครับ
ให้พ่อดู
อืมเดี๋ยวกิ่งนี้นะพ่อขอชิมหน่อย
แม่หยิบ
อืม
แม่หยิบหยิบ
เยอะอร่อย
อืม
ไม่เหมือนกันเลยอ่ะอืม
หวาน
หวานมาก
หวานนะ แสดงว่าเอาอันสุกกว่าเมื่อกี้นี่น่ากินไม่น่าน่าจะกินอันแดงนะเมื่อกี้
เนี่ยแดงยังยังไม่ค่อยสุก
อืมต้องแบบดำๆอ่ะ เข้มๆม่วงๆเข้ม
ๆอร่อย
อืม
อร่อย แล้วเนี่ยมันผลไม้ป่าที่แม่ตอนเด็กๆเออแม่กินอันนี้แหละไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ
อืม
กินแล้วฟันปากสีม่วง หมุนอีกแล้วหมุนหมุน
นี่ฝั่งนี้ก็เยอะ อืม
อืม
หมดเลยอ่ะ
ฝั่งนี้ดกมาก โอ้โห
ไม่ลงไม่ได้ ไม่ถึง
เดี๋ยวแม่ม้วนให้ก่อนให้ดู
ไม่เจอ
หักไหมเนาะดันมาอีกดันมาอีก
เอาอันที่มันอ่อนๆเลย ที่อ่อนยิ่งดี มันเออ
ว้าวลงไปทางโน้นหมดแล้ว
อันไหนอ่ะ นั่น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  นั่นแหละ
เรียบร้อยกินแค่นี้พอ
อืม
มีมีคนเอา
ไม่เนี่ยไม่ทางนี้หวานจริง
ๆขอชิมหน่อย
อันที่มันสุก
ๆอ๋ออันที่สุกๆนั่นน่ะ
ไหนอ่ะ
นี่นี่ตัวนี้
นี่
อืม
อืม
เป็นไง
หวานหวาน
ต้องแบบดำดำแบบเข้มๆนะคะเลือกเอา
หวานหวานเปรี้ยว
อือหือ
ๆเอาเก็บเถอะ แล้วกินได้แบบ
อร่อย ไหนเดี๋ยวพ่อช่วย
แม่ปากสีม่วงแบบนี้ก็
ลิ้นสีม่วง
หรือไปเอาต้นข้างหน้าอีกทีนึงก็ได้นะ
เยอะแล้วอ่ะ แม่ทำไมถึงได้ม่วงขนาดนี้
อือหือ
เดินไปเดินมาม่วง